สวัสดีค่ะ จุรีพรชัยฤทธิ์จากเพจปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน by จุรีพร คลิปนี้นะคะเรามาดูปุ๋ยสูตรสำหรับมันสำปะหลังนะคะ มันสำปะหลังแต่ละสูตรแต่ละระยะมันมีตัวไหนบ้าง แล้วก็ใช้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ตุ๋ยมาใน ทั้งชุดเลยนะคะ เราไม่ได้มาเดี่ยว เรามาทั้งชุดเลย แต่ละชุดเนี่ยองค์ประกอบเขามีอะไรบ้าง มีตัวไหนเป็นตัวสำคัญ ตัวไหนเก่งในระยะไหนนะคะ ทุกคนมาดูตัวที่1นะคะ ที่เราจะพลาดไม่ได้สำหรับสูตรบำรุงนะคะ บำรุงต้นในระยะแรกก็คือตั้งแต่เราเสียบตอเลยนะคะ เสียบตอเริ่มแตกใบจริงนะคะ เริ่มแตกใบจริงเราจะทำการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเพื่อทำให้เร่งการแตกยอดดีนะคะ แตกรากดี แตกยอดดี เรามีแต่ละตัวนะคะ ที่เราสามารถผสมฉีดพ่นได้ทันที แล้วพืชมันกินได้ทันที แล้วพืชมันโตไว ตัวที่1นะคะ คือสารจับใบ สารจับใบเนี่ยเขาเก่งยังไง สารจับใบของเราหรือสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ เป็นตัวนำพาปุ๋ยและยาทุกชนิดเลย ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยารายาแมลงยาเพี้ยที่เรานำมาผสมรวมกันนะคะ ในถังเดียวกันเราจำเป็นจะต้องใช้ตัวสารจับใบก่อนนะคะ ถ้าเราไม่มีสารจับใบเนี่ย การฉีดพ่นปุ๋ยและยาต่างๆของเรา มันจะไม่ได้คุณภาพ มันจะหยด มันจะย้อย มันจะสูญเสียปุ๋ยและยาต่างๆพวกนั้นนะคะ ทีนี้ตัวที่2ก็จะเป็นตัวแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนของเรานะคะ เป็นแคลเซียม9โบรอน2 ก็คือ9ส่วนกับ2ส่วน อยู่ในถุงนี้นะคะ อยู่ในรูปแบบของคีเลตเป็นชนิดผง แคลเซียมเป็นองค์ประกอบของต้นพืชนะคะ หรือเสาหลักของต้นพืช ถ้าพืชขาดแคลเซียมพืชจะไม่แข็งแรง พืชจะไม่อ่อนแอ แคลเซียมตัวนี้นะคะ สามารถที่จะพัฒนาการแบ่งเซลล์ การแตกเซลล์ของพืชได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระบบรากกิ่งก้านใบ การแตกยอด การแตก แบ่งเซลล์ต่างๆนะคะ แล้วทำให้พืชเจริญเติบโตแข็งแรงต้านโรคและแมลงพวกนี้ได้ดีในกลุ่มโรคเชื้อราไวรัสได้ดีสำหรับตัวแคลเซียมเป็นตัวที่2นะคะ ตัวที่3นะคะ จะเป็นธาตุอาหารหลักก็คือตัวสูตรที่เราแนะนำให้ใช้ก็จะเป็นสูตร 15-15 เป็นสูตรบำรุงสูตรเสมอเลยนะคะ สูตร 15-15 เนี่ยเขาเก่งในเรื่องของ การพัฒนาบำรุงพืชลงหัวทุกชนิดเลย โดยเฉพาะมันสำปะหลัง เพราะว่าตัวนี้จะไม่เน้นทำให้ใบใหญ่มากนัก แต่จะทำให้การแตกยอดของเขาได้ดีนะคะ เพื่อที่เราจะพัฒนาการลงหัวได้ดี ถ้าเราทำให้ใบใหญ่มาก มันจะงามใบมันจะเฝือใบนะคะ แล้วหัวมันจะเล็ก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับธาตุอาหารหลักเราจะจัดเป็นสูตร 15-15 เสมอ หรือว่าถุงสีเขียวนะคะทีนี้มาดูตัวที่4กัน ว่าตัวที่4เขาเก่งในเรื่องของอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นแมกนีเซียมนะคะ เป็นแมกนีเซียมไนเตรตก็คือจะมีไนโตรเจน 10% แมกนีเซียมเขาเหมาะสำหรับพืชในระยะของการบำรุงต้น ช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงทำให้พืชเขียวนาน เขียวทนนะคะ พืชที่ใบที่เขียวนานเขียวทนนะคะ เราจะใช้ควบคู่กับสูตรธาตุอาหารหลักหรือว่าสูตรบำรุง ใช้ควบคู่กันไปนะคะ เขาจะสะสมอาหารที่ใบได้ดี เก็บอาหารไว้ที่ใบได้ดี สร้างคลอโรฟิลไว้ที่ใบได้ดี เหมาะสำหรับพืชที่ลงหัวเนี่ย เวลาเราจะดึงแป้งดึงน้ำตาลนะคะ เราดึงแป้งดึงน้ำตาลจากใบอ่ะจะทำให้การพัฒนาการลงหัว หรือเราเรียกว่าเวลาเราจะระเบิดหัวพืชของเราน่ะ มันจะทำให้หัวโตทำให้น้ำหนักดีทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งดีสำหรับมันสำปะหลังนะคะสำหรับตัวแมกนีเซียมของเราเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้นะคะ อยู่ในชุดจัดชุดไว้ให้กับทุกท่านแล้ว เพื่อให้เราได้ใช้งานโดยที่ไม่ต้องกังวลเลยพ่นปุ๋ยทางใบ โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเกิดโรคก็คือแคลเซียมก็คือ ตัวเกตวอลเป็นวัคซีนนะคะ เป็นวัคซีนของเราเกตวอลคือธาตุซิลิคอน จะมาทำให้การพัฒนาของ ระบบต้นพืชของเราเนี่ยแข็งแรงท่อน้ำท่ออาหารมันตรง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันสำปะหลังในพืชในเวลาเราปลูกฤดูร้อนเนี่ยร้อนแล้งจัดเนี่ยพืชเราจะเครียด พอพืชเราจะเครียดมันจะทำให้พืชไม่กินปุ๋ยนะคะ ตัวซิลิคอนหรือว่าวัคซีนของเราอ่ะจะเป็นตัวที่มาปรับ เราเรียกว่ามาปรับสภาพต้นไม่ให้ต้นมันเกิดอาการเครียดในระบบต้นของมันนะคะ แล้วก็ทำให้การ บำรุงเนี่ย ง่ายพืชโตไวป้องกันโรคได้ดีสำหรับตัวซิลิคอนของเรานะคะ จัดอยู่ในกลุ่มของบำรุงต้นนะคะ ช่วงระยะของบำรุงต้นมันสำปะหลังเนี่ยเดือนที่ 1 เดือนที่ 1 ถึงเดือนที่ 4เนี่ยเราจะเน้นบำรุงต้นเร่งต้นโตไวให้ต้นแข็งแรงให้การแตกยอดดีก็คือชุดนี้เลย แต่พอหลังจากเดือนที่ 4 ไปแล้วเนี่ย เราจะหยุดใบหยุดต้นแล้วนะคะ เพื่ออะไรเพื่อที่เราจะระเบิดหัว ดึงอาหารที่ใบที่สะสมไว้เนี่ยลงมาพัฒนาหัวให้เขาหัวโต จริงๆอ่ะเขาเริ่มพัฒนาหัวตั้งแต่เดือนที่ 3 แล้ว แต่เราจะมาบำรุงนะคะ เรามาบำรุงระเบิดหัวของเขาในระยะเดือนที่ 4 ขึ้นไปเนาะเดือนที่ 4 เดือนที่ 5 เดือนที่ 6อ่ะขึ้นอยู่กับการเราฉีดพ่นได้นะคะ เราจะมาระเบิดหัวด้วยสูตรที่เราเรียกว่าเป็นสูตรที่ เร่งน้ำหนักได้ดี เร่งแป้งเปอร์เซ็นต์แป้งได้ดี ก็คือจะมีประกอบไปด้วยนะคะ ตัวสารจับใบก็คือตัวแรกก็ยังใช้อยู่ ตัวแคลเซียมโบรอนที่เล่ามาก็ยังใช้อยู่นะคะ เราจะเปลี่ยนสูตรตามระยะก็คือปุ๋ยสูตรที่เป็นธาตุอาหารหลัก ระยะนี้เราจะใช้เป็นสูตร 6 20 30 นะคะ ตัวท้ายเขาจะหนัก ตัวท้ายเขาจะหนักเนี่ยเขาจะทำให้การพัฒนาหัวเขาดีนะคะ หัวใหญ่หัวเล็กขึ้นอยู่กับพันธุ์ แต่ละชนิดแต่น้ำหนักหรือว่าเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยคือจะสูงอยู่ที่สูตรสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นตัวแมงกานีส แมงกานีสของเราจะจัดอยู่ใน ชื่อไบกรีนนะคะ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนกันกับตัวแมกนีเซียมก็คือทำให้พืชเขียวทนเขียวนาน ถ้าพืชเขียวทนเขียวนานเนี่ยเขาจะสร้างอาหารได้ตลอดเวลา พอเขาสร้างอาหารได้ตลอดเวลานั่นหมายถึงว่าการระเบิดหัว การเร่งแป้งของเขาเนี่ยได้นานกว่าแล้วหัวเขาไม่ฝ่อไวนะคะสำหรับระยะของการระเบิดหัวของเราก็จะมีอยู่ 4 ตัวนี้นะคะ ก็มีสารจับใบมีแคลเซียมโบรอน แล้วก็มีตัวสูตรปุ๋ยสูตรโกแม็ก6 20 30 ของเรา แล้วก็ไบกินแมงกานีสนะคะ แต่ละตัวนะคะ แต่ละตัวแต่ละชุดเนี่ยเขาจะมีความเก่งไม่เหมือนกันนะคะ ปุ๋ยสูตร 1 กิโลผสมน้ำได้ 2 ถังถัง 200 ลิตรนะผสมได้ 2 ถังหรือ 400 ลิตรนะคะ ทีนี้ราคาของแต่ละชุดแต่ละระยะเราขึ้นอยู่กับ แต่ละสวนว่าใช้กี่ลิตรหรือกี่ไร่นะคะ อันนี้เรายังไม่ลงรายละเอียดในเรื่องของราคาให้ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะคะ สูตรบำรุงมันสำปะหลัง หรือว่าบำรุงพืชที่ลงหัวทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระยะของการบำรุงต้นเร่งโต ไม่ว่าจะเป็นระยะของการระเบิดหัวเร่งแป้งเร่งน้ำตาลทำให้หัวใหญ่ทำให้เปอร์เซ็นต์แป้งดีนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสั่งซื้อได้ที่กล่องข้อความหรือท่านใด สนใจนะคะ อยากจะโทรหาตุ๋ยได้ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ 085-199-3289 ได้เลยนะคะ